สวัสดีคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่ในช่องของ เฮงครับเฮงบอลเต็ง Channel ครับ Channel วิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลง่ายๆสั้นๆกระชับครับผม ในส่วนของวิเคราะห์บอลวันนี้ครับ วันพุธที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 วันนี้ก็ยังมีฟุตบอลลงเตะอยู่ประปรายครับไม่มากสักเท่าไหร่ครับ ในส่วนของวันนี้ เฮงคัด 4 คู่ครับจากบอลโลกโซนอเมริกาเหนือครับรอบคัดเลือกครับมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับ จะเป็นบอลช่วงเช้าหมดเลยนะครับ คู่แรกครับคิกออฟเวลา 7 โมงเช้าครับคู่ระหว่างจาเมกาครับพบกับคอสตาริกาครับ คู่ถัดมาครับ 7 โมงครึ่งครับคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอนดูรัสครับคู่นี้เป็น VIP ของเฮงเองครับสำหรับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดครับที่ต้องการตัวเน้นตัว VIP แบบนี้ครับ สามารถแอดไลน์หาเฮงได้เลยนะครับที่ @เฮง789ครับผม ส่วนคู่ที่ 3 ครับเป็นคู่ระหว่างเอลซัลวาดอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแคนาดาครับคู่นี้คิกออฟเวลา 9 โมงเช้าครับ ส่วนคู่ที่ 4 คู่สุดท้ายครับ สายสุดเลยครับคู่ระหว่างเม็กซิโกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปานามาครับ เรามาเริ่มดูกันที่คู่แรกของวันนี้เลยนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือครับ คู่แรกครับเฮงมองไปที่จาเมกาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอสตาริกาครับ คู่นี้คิกออฟเวลา 7 โมงเช้าครับ แฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างคอสตาริกาต่อเสมอครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนตอนนี้ครับตารางคะแนนตอนนี้ เจ้าถิ่นจาเมกาครับอยู่อันดับ 7 ของตารางครับแข่ง 10 นัดครับชนะแค่ 1 นัดเท่านั้นครับเสมอไปถึง 4 และแพ้ไปถึง 5 ครับ ได้ 9 ประตูเสียถึง 15 ประตูเลยทีเดียวตอนนี้มี 7 แต้มครับ อยู่ รองบ๊วยของกลุ่มครับส่วนคอสตาริกาผู้มาเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับ 5 ครับ แข่งไปทั้งหมด 10 นัดครับชนะ 3 เสมอ 4 แพ้ 3 ครับได้ 7 เสีย 7 ผลต่างประตู 0 ครับตอนนี้มี 13 แต้มครับผม สำหรับผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้นะครับ จาเมกาไม่เคยชนะคอสตาริกาเลยครับใน 5 นัดหลังสุดครับเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 3 เลยครับ ส่วนจาเมกาครับผลงานการแข่งขันที่ผ่านมา 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของพวกเขา ก็ไม่ชนะใครเลยเหมือนกันครับเสมอ 2 แพ้ 3 ครับ ในนัดล่าสุดไปเยือนปานามาครับก็ แพ้กลับออกมาครับโดนปานามาเฉือนนิ่มๆไปครับ3-2ครับยิงกันมันจริงๆในนัดนั้นครับ ส่วนคอสตาริกาครับผู้มาเยือนครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกรายการครับ ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ครับ ในนัดล่าสุดก็เพิ่งไปยันเสมอเม็กซิโกมาได้ครับ0-0ครับ นัดก่อนหน้านั้นเฉือนเอาชนะปานามามาได้ครับ1-0ในรังของตัวเองครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปย้อนหลังสำหรับราคาเปิดมาเสมอแบบนี้ครับจาเมกากินราคาไป 3 นัดครับ แล้วก็เจ๊งไป 2 นัด ส่วนคอสตาริกาครับไม่กินราคาเลยครับ เจ้าไป 2 แล้วก็เจ๊งไป 3 ครับ มาดูในส่วนของตัวผู้เล่นครับ ตัวผู้เล่นตัวนี้ตัวข้อมูลตัวผู้เล่นยังไม่มานะครับสำหรับคู่นี้ครับถ้าให้เฮงวิเคราะห์จากราคาเอเชียนแฮนดิแคปย้อนหลังแล้วและฟอร์มตอนนี้ครับเฮงมองว่าครับคอสตาริกาครับ มีดีพอครับที่จะบุกมาชนะจาเมกาได้ครับ ในส่วนของเปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับจาเมกาตอนนี้ได้ 5 เสีย 10 ผลต่างประตูลบ 5 ครับ ส่วนคอสตาริกาได้ 4 เสีย 4 ผลต่างประตู 0 ครับ ก็เห็นได้ชัดครับว่าคอสตาริกาตอนนี้ พวกเขาก็ดูดีกว่าจาเมกาพอสมควรครับ และผลงานการพบกันที่ผ่านมาครับ ก็จาเมกาก็ไม่สามารถเอาชนะคอสตาริกาได้เลยครับสำหรับคู่นี้ครับเฮงขอเลือกไปที่ผู้มาเยือนอย่างคอสตาริกาครับ คาดว่าไม่แพ้จาเมกาครับ ในส่วนของคู่ที่ 2 ของวันนี้ครับคิกออฟเวลา 7:30 ครับ คู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฮอนดูรัสครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่ VIP ของเฮงเองครับสำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ท่านใดที่ต้องการตัวเน้นตัวเด็ด VIP คู่นี้นะครับ แอดไลน์มาคุยกับเฮงได้ครับ แอดไลน์มาทักทายมาคุยกันได้ครับในไลน์ของเฮงเองครับ @เฮง789ครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ แล้วมารับตัวทีเด็ด VIP จากเฮงไปได้เลยครับ ในส่วนของคู่ที่ 3 ของวันนี้ครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือครับ เอลซัลวาดอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแคนาดาครับคู่นี้คิกออฟเวลา 9 โมงเช้าเลยครับแฮนดิแคปตอนนี้เปิดมาให้ผู้มาเยือนอย่างแคนาดาต่ออยู่ปอปอครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนกันก่อนเลยนะครับ เจ้าถิ่นเอลซัลวาดอร์ครับตอนนี้อยู่อันดับ 6 ของตารางครับ แข่ง 10 นัดชนะ 2 เสมอ 3 แพ้ 5 ครับ ได้ 6 ประตูเสียถึง 11 ประตูเลยทีเดียว ตอนนี้มีอยู่ 9 แต้มครับ ส่วนผู้มาเยือนอย่างแคนาดาครับ ตอนนี้เป็นจ่าฝูงครับ อยู่อันดับ 1 ครับ แข่ง 10 นัดชนะ 6 เสมอ 4 และตอนนี้ยังไม่แพ้ใครเลยครับ ได้ถึง 17 ประตูเสียแค่ 5 ประตูเท่านั้น มี 22 แต้มครับ สำหรับผลงานการพบกันของคู่นี้นะครับ คู่นี้ 5 นัดหลังสุดที่พบกันมาครับเอลซัลวาดอร์ครับเอาชนะแคนาดาไปได้ 1 นัดเท่านั้นครับแล้วก็เสมอ 2 นัด แพ้แคนาดาไป 2 นัดเช่นเดียวกันครับ ในส่วนของ ผลงานการแข่งขัน 5 นัดหลังสุดของเจ้าถิ่นในทุกรายการนะครับ เอลซัลวาดอร์ครับ 5 นัดหลังสุดชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับ ก็ในนัดล่าสุดไปเยือนฮอนดูรัสก็เอาชนะฮอนดูรัสมาได้ครับ2-0ครับ นัดก่อนหน้านั้นไปเยือนสหรัฐครับก็ไม่สามารถทำอะไรสหรัฐได้ครับก็พ่ายแพ้กลับมาครับ1-0ครับ ก็ถือว่าฟอร์มกำลังดีเลยครับ ส่วนแคนาดาจ่าฝูงครับ 5 นัดหลังสุดในทุกรายการของพวกเขา ชนะรวดเลยครับไม่แพ้ไม่เสมอเลยครับกินราคาด้วย 100% เลยครับสุดยอดจริงๆสำหรับ จ่าฝูงของเราตอนนี้อย่างแคนาดาครับ เปรียบเทียบผลบอล 5 นัดหลังสุดของทั้งคู่ครับ เอลซัลวาดอร์ครับได้ 4 เสีย 5 ผลต่างประตู -1 ครับส่วนแคนาดาครับได้ 11 เสีย 2 ครับเสียน้อยจริงๆครับ ผลต่างประตูอยู่ที่ 9 ครับ ในราคาแฮนดิแคปเปิดมาปอปอไหลมาครึ่งลูกแบบนี้ครับ สำหรับเอลซัลวาดอร์ครับครึ่งลูกแบบนี้กินราคาไป 2 นัดแล้วก็เจ๊งไป 3 นัดครับจาก 5 นัดหลังสุดครับ ส่วนแคนาดาครับกิน 3 ครับเจ๊ง 2 ครับก็ถือว่าแคนาดาดูดีกว่าทุกมุมเลยครับสำหรับคู่นี้ ในส่วนของตัวผู้เล่นตอนนี้ยังไม่มานะครับถ้าเห็นวิเคราะห์จาก สถิติแล้วก็ราคาเอเชียนแฮนดิแคปแล้วแคนาดาดีกว่าครับ สำหรับคู่นี้เฮงมองว่าจ่าฝูงอย่างแคนาดา น่าจะย้ำแค้นย้ำชัย ไปต่อครับน่าจะ ไม่ปล่อยให้เอลซัลวาดอร์ ยันเสมอหรือว่าเอาชนะได้ครับคู่นี้เฮงมองไปที่แคนาดาครับ เรามาดูในส่วนของคู่สุดท้ายของวันนี้ครับคิกออฟเวลา 10 โมงตรงเลยครับ ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาเหนือครับคู่ระหว่างเม็กซิโกครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปานามาครับ แฮนดิแคปเปิดมาให้เจ้าถิ่นเม็กซิโกต่ออยู่ลูกครึ่งครับ มาดูในส่วนของตารางคะแนนของทั้งคู่กันก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เม็กซิโกอยู่อันดับ 3 ของตารางครับแข่ง 10 นัดชนะ 5 เสมอ 3 แพ้ 2 ครับได้ 13 เสีย 8 ครับตอนนี้มี 18 แต้มเท่ากับสหรัฐอเมริกาเลยครับ ส่วนปานามาครับตอนนี้อยู่อันดับ 4 ของตารางครับแข่ง 10 นัด ชนะ 5 เสมอ 2 แพ้ 3 ครับได้ 14 เสีย 12 มี 17 แต้มครับ ใกล้ชิดกับเม็กซิโกซะเหลือเกินครับ มาดูในส่วนของผลงานการพบกัน 5 นัดหลังสุดของคู่นี้ครับ คู่นี้เม็กซิโกพบกับปานามามา 5 นัดหลังสุดไม่แพ้ปานามาเลยครับชนะไปถึง 4 ครั้ง เสมอ 1 ครั้งครับ แต่นัดล่าสุด ก็เสมอปานามานี่แหละครับในนัดล่าสุดนะครับ ส่วนผลงานการแข่งขัน ที่ผ่านมาของเม็กซิโกนะครับในทุกรายการ 5 นัดหลังสุด ของพวกเขาชนะได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับแล้วก็เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ นัดล่าสุด คอสตาริกามาเยือนครับก็ไม่สามารถทำอะไรได้ครับ เม็กซิโกทำได้เพียงยันเสมอคอสตาริกาในรังของตัวเองครับไปอย่างจืดชืดเลยครับ0-0ครับ ส่วนปานามาครับ 5 นัดหลังสุดของพวกเขาในทุกรายการครับชนะไปถึง 3 ครับเสมอ 1 แพ้ 1 ครับ นัดล่าสุดเล่นในรังของตัวเองก็เฉือนเอาชนะจาเมกามาอย่างสุดมันเลยครับ3-2ครับ มาดูในส่วนของราคาแฮนดิแคปเปิดมาแบบนี้ครับเม็กซิโกลูกครึ่งแบบนี้ไม่กินราคาเลยครับ5นัดหลังสุดแต่ เม็กซิโกเปิดราคาสูงต่ำมา 2 ลูกครึ่งแบบนี้สูงทุกนัดครับยิงกระจายทุกนัดเลยครับส่วนปานามาครับ เรทราคาเปิดมาลูกครึ่งแบบนี้กินราคาไป3นัดครับแล้วก็เจ๊งไป2นัด ส่วนสูงต่ำของปานามาก็อยู่ที่ สูง2นัดครับแล้วก็ต่ำ3นัดครับ ในส่วนของตัวผู้เล่นและตัวบาดเจ็บตอนนี้ตัวผู้เล่นยังไม่มานะครับ สำหรับคู่นี้ถ้าเฮงวิเคราะห์แล้ว คู่นี้ไปได้2รูปแบบครับก็คือสกอร์สูงครับแล้วก็ถ้าให้เลือกฝั่งจริงๆก็ขอเลือกฝั่งไปที่ปานามาครับ คาดว่าปานามาไม่น่าแพ้เกิน2ลูกครับ คิดว่าตอนนี้ คู่นี้กำลัง คู่ขี้สูสีเลยครับอันดับ3กับอันดับ4ครับไม่น่าปานามาไม่น่าแพ้เกิน1ลูกครับคู่นี้เฮงมองไปที่มาสรุปทัศนะที่เฮงให้ไปในวันนี้นะครับวันพุธที่2กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ในฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกครับโซนอเมริกาเหนือครับ คู่แรกครับคู่ระหว่างจาเมกาครับพบกับคอสตาริกาครับ เฮงมองว่าครับคอสตาริกาครับมีดีพอครับที่จะเฉือนเอาชนะจาเมกาไปได้ครับ คู่นี้เฮงเลือกไปที่คอสตาริกาครับ คู่ที่2ครับคู่ระหว่างสหรัฐอเมริกาพบกับฮอนดูรัสครับคู่นี้ สำหรับคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังท่านใดที่ต้องการทีเด็ดตัวนี้ครับแอดไลน์ไปหาเฮงได้เลยครับที่ SI เฮง789ครับแล้วมาคุยกันครับ ส่วนคู่ที่3ครับคู่ระหว่างเอลซัลวาดอร์พบกับแคนาดาครับ คู่นี้ครับเฮงมองว่าแคนาดามีดีพอครับที่จะบุกมาชนะเอลซัลวาดอร์ถึงถิ่นของเอลซัลวาดอร์ได้ครับ น่าจะเฉือนเอาชนะมาได้ครับคู่นี้เฮงมองไปที่แคนาดาครับ และคู่สุดท้ายครับคู่ระหว่างเม็กซิโกกับปานามาครับ คิกออฟเวลา 10 โมงเช้าครับ เฮงมองว่าครับตอนนี้เม็กซิโกอยู่อันดับ3ของตารางและปานามาอยู่อันดับ4ของตารางอันดับใกล้เคียงกันครับ ไม่น่าแพ้เกิน1ลูกครับเฮงมองไปที่ปานามาครับ แพ้เยอะสุดแค่ไม่เกิน1ลูกครับผม สำหรับทีเด็ดทรรศนะวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอให้คุณผู้ชมและคุณผู้ฟัง ทุกท่านโชคดีครับขอให้นักลงทุนทุกท่านเฮงๆรวยๆทุกท่านครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ